สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ วันนี้จะสาธิตวิธีการกราฟตอหนามดำญี่ปุ่นกับตอลูกผสมนะ ทำไว้ใช้เองหรือจะทำขายก็รายได้งาม ใครมองหาอาชีพเสริมอยู่พลาดไม่ได้ค่ะ ตอหนามดำที่เอ็มโชว์ให้ดูวันนี้มี2แบบก็คือการนำไปตัดเป็นท่อนๆแล้วไปกราฟ กับอันนี้ก็คือนำไปล่อรากในหินภูเขาไฟนะคะ ซึ่งเขาจะรากมาค่อนข้างยากนะ ประมาณเดือนกว่าก็ถึงจะออกมาได้ขนาดนี้ค่ะ ที่ต้องมาใส่หินภูเขาไฟไว้เพราะว่ากลัวว่าเขาจะเน่าไปก่อนนะ เพราะรากออกมาช้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกครั้งก็จะนำมีดไปล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วก็นำมาฉีดด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อนะคะ สำหรับตอหนามดำญี่ปุ่นจะมีราคาค่อนข้างสูงอยู่เลยนะคะในท้องตลาดตอนนี้ เนื่องจากเป็นตอที่มีคุณภาพดี เมื่อเทียบกับตอกราฟประเภทอื่นๆที่อาจจะมีการเสื่อมในปีที่1หรือปีที่2นะคะ ตอหนามดำญี่ปุ่นจึงเป็นที่นิยมในการนำมากราฟยิมโนหรือแคคตัสประเภทต่างๆ ทำให้ไม่ต้องคอยเปลี่ยนตอหรือประสบปัญหากับตอเสื่อมไวนั่นเองค่ะ อย่างบางคนกราฟไปแล้วก็ประสบปัญหามียางสีดำออกมาบริเวณแผลที่กราฟไปนะคะ วิธีการเช็ดเนี่ยก็จะช่วยลดอาการที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นได้ค่ะ วิธีนำไปกราฟนะคะ เราสามารถหั่นตอหนามดำได้ในหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบท่อนที่เอ็มกำลังหั่นอยู่ หรือแบบท่อนแล้วเอาไปผ่าซีกนะคะ หรือจะผ่าซีกแล้วก็ผ่าเพิ่มอีกแบ่งครึ่งอีกเป็นเสี้ยวนะคะ แต่วิธีไหนที่จะทำให้เขาแตกแผดได้ไวกว่ากัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ วิธีการวางสามารถวางได้แบบหลากหลายเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะวาง1ท่อนต่อ1ใบเสมาก็ได้เหมือนกัน วางไว้ตรงกลางแผ่นใบเสมาก็ออกมาได้สวยงามนะ ส่วนวันนี้เอ็มก็อยากจะวาง2ท่อนต่อ1ใบเสมา เพราะฉะนั้นเอ็มก็จะให้เขาชิดซ้าย แล้วก็ชิดขวามากที่สุดนะคะ เพื่อที่เวลาแตกหน่อออกมาแล้วเขาจะได้ไม่ชนกัน วางบริเวณที่เป็นเหลี่ยมของตอหนามดำให้เสมอกับใบเสมาแล้วก็ติดสกอตเทปให้แน่นได้เลยค่ะ การกราฟใบเสมาสกอตเทปก็เป็นสิ่งสำคัญ เอ็มแนะนำยี่ห้อลุยส์นะคะ เนื่องจากเขาเนี่ยมีความเหนียวเป็นพิเศษ แล้วก็ติดกับตอเสมาได้แนบสนิทดีมากเลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีที่จะประหยัดท่อนพันธุ์นะคะ ก็คือการนำเอา1ท่อนมาผ่าให้เป็น2ซีกแบบนี้ โดยมีความเชื่อว่าจะสามารถประหยัดตอหนามดำแล้วก็เพิ่มปริมาณได้มากกว่านะคะ ได้มากกว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ใบเสมาใบนี้ค่อนข้างแก่แล้วเนื่องจากมีรอยของการออกแผดมาหลายจุดแล้วนะคะ สามารถสังเกตว่าท่อน้ำเลี้ยงจะเป็นเส้นๆเส้นๆ เพื่อนๆสามารถวางแนวนี้ก็ได้นะคะ หรือจะถนัดเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกัน และถ้าที่บ้านใครมีตอเสมาเยอะๆเนี่ย สามารถวางชิ้นละใบได้เลย โดยการวางชิ้นให้อยู่ตรงกลาง เวลาที่เขาออกหน่อออกมาแล้วจะได้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อันนี้เอ็มจะใช้สกอตเทปใสแปะเข้าไปเพื่อที่ทำให้เขาไม่ติดหน่อเวลาที่เราแกะออกมานะ แต่บางครั้งก็จะใช้ทิชชู่นะคะ จะเลือกโดยการที่ถ้าอันนั้นเป็นแผลสดแล้วมีน้ำๆเนี่ยค่ะ จะเลือกใช้ทิชชู่เพื่อที่จะได้ซับให้แผลแห้ง แต่ถ้ามันเป็นแผลปิดแบบนี้นะคะ ก็จะใช้สกอตเทปใส่เข้าไปแบบนี้ ต่อไปจะทดลองนำตอแก้วมังกรมากราฟกับตอหนามดำดูบ้าง ตอแก้วมังกรเนี่ยเหมาะสำหรับการนำมาเพิ่มจำนวนหรือว่าเพิ่มปริมาณให้เกิดหน่อได้ไวนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะในระยะยาวหรือว่าการเลี้ยงระยะยาว เพราะว่าตอค่อนข้างมีอายุสั้น 1-2 ปีก็จะเริ่มเสื่อมหรือว่าเริ่มลีบนะคะ หรือบางทีถ้าโดนฝนหนักๆเนี่ยตอบริเวณโคนก็จะเน่าไปนะคะ ก็จะไม่ค่อยเหมาะในการเลี้ยงในระยะยาวเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเอ็มก็จะนำเขามาเป็นตัวช่วยเพิ่มปริมาณตอแบบนี้ค่ะ เนื่องจากตอแก้วมังกรมีราคาถูก จึงเหมาะที่จะนำมาใช้ในการทำจำนวนนะคะ ครบ 1 อาทิตย์หลังจากที่เรากราฟไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอกราฟส่วนใหญ่ก็ติดได้สนิทดี เอ็มก็ทยอยแกะสกอตเทปไปหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ตรงบริเวณนี้เดี๋ยวเอ็มจะมาแกะให้ชมกันเลย บริเวณที่เรากราฟไปก็ไม่มียางสีดำออกมานะคะ แห้งแล้วก็ติดสนิทดีนะ ค่อยๆแกะสกอตเทปนะคะ อย่าใจร้อนนะ เพราะถึงแม้เขากราฟติดสนิทดีแล้ว แต่ถ้าโดนแรงดึงเนี่ยก็หลุดติดมือออกมาได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ การกราฟก็ติดสนิทได้ดี ไม่มีการติดเชื้อหรือว่าไม่มีสีส้มบริเวณที่เป็นรอยต่อนะคะ อีกทั้งบริเวณที่เป็นหน่อ หรือว่าตอหนามดำเนี่ยมีสีเขียวสด แบบนี้แปลว่ากราฟติดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูแบบท่อนก็ติดสนิทได้เรียบร้อยดีนะ เราสามารถนำวิธีนี้ไปใช้กับตอลูกผสมได้เลยนะคะ ครบ 3 อาทิตย์แล้วนำมาให้ชมกันเลย สังเกตนะคะว่ายอดเนี่ยเดินแล้วจากที่เป็นสีเขียวเข้มก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ แปลว่ายอดเขาเดินแล้วค่ะ นี่คือตอลูกผสมที่กราฟพร้อมกับตอหนามดำนะ แต่เขาแตกยอดออกมาแล้วทั้ง2ท่อนเลยนะคะ ส่วนตอหนามดำที่ผ่าเป็นซีกจะแตกยอดหรือว่า ออกยอดใหม่ได้ช้ากว่าที่เป็นท่อน สังเกตว่าแบบท่อนนี้ก็คือยอดเดินแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะให้เขาแตก หน่อไวๆ แนะนำว่าตัดเป็นท่อนจะดีกว่านะคะ ส่วนใครที่อยากจะประหยัดท่อนพันธุ์อยากจะผ่าซีกก็ได้ แต่ว่าเขาจะแตกยอดช้ากว่าแบบท่อนนะคะ และตอนนี้ตอแก้วมังกรก็กราฟติดสนิทเรียบร้อยค่ะ วิธีการนำตอแก้วมังกรมาใช้ เอ็มจะเลือกใช้ตอที่มีรากเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ดึงขึ้นมาจากบริเวณที่ชำ แล้วเราก็ตัดรากเขาออกสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยลดการคายน้ำลง ตรงนี้มีความสำคัญยังไง คือถ้าเขาไม่ได้ลดการคายน้ำเลย เวลาที่เรากราฟไปแล้วเนี่ยวันที่3ที่4จะมีการคายน้ำหรือว่าเมือกออกมาบริเวณที่กราฟ แล้วก็ดันหน่อทำให้กราฟได้ไม่ติดนะคะ พอนำมากราฟเนี่ยให้งดการให้น้ำไป 7 วันได้เลยนะ แล้วก็พักเขาไว้ในที่ร่มค่ะ จากนั้นก็ค่อยให้น้ำวันเว้นวันได้ เป็นยังไงกันบ้างคะ เอ็มหวังว่าเพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้ จะสามารถนำไปต่อยอดทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ หรือใครที่อยู่กันหลายๆคน สามารถที่จะชวนครอบครัวนะคะ มาทำอาชีพเสริมโดยการปลูกหรือว่ากราฟตอแบบนี้ ขายก็เป็นรายได้งามนะคะสำหรับในยุคโควิดแบบนี้นะ และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจ หรือกดติดตามช่อง Sunlight Studio by Aim ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปของ Aim ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.